អមានអីញោមអើយ អូអាកហូបពោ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 
ล่าสุดมีมนุษย์ป้าเขมรคนหนึ่งนะครับ ได้พกขวาน มาในที่ชุมนุมมาในชายแดนนะครับ หวังว่าจะเอามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยหรือเปล่านะครับผม สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องบ่าวลำ Channel เช่นเก่าเช่นเคยนะครับผมฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม ล่าสุดนะครับมีป้าเขมรนะครับ คนหนึ่งนะครับผมได้พกอาวุธนะครับผมเนาะได้พกขวานนะครับ มาในที่ชุมนุมนะครับ ตามแนวชายแดนที่เกิดประเด็นอยู่ในตอนนี้นะครับ หวังว่าจะเอามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยหรือเปล่านะครับ อันนี้บ่าวลำก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่พกขวานมานั้น คือเอามาทำอะไร เอามาเพื่ออะไรนะครับ อันนี้บ่าวลำก็ไม่รู้นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือ ฟังหนึ่งคำนะครับคำหนึ่งที่ป้าเขมรคนนี้พูดนะครับ นะที่มนุษย์ป้าคนนี้พูดก็ เสียมเสียมอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับบ่าวลำก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมเพราะเป็นภาษาเขมรนะครับบ่าวลำก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน นะครับ ฟังเข้าใจแต่คำเดียวก็คือเสียมเสียมอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ เสียม เนาะ ซึ่งอันนี้บ่าวลำก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาจะพกมาทำไม นะครับ นอกจากซะว่าเขาจะเอามาทำร้ายนะครับ เจ้าหน้าที่ไทย นะครับเขาโกรธนะครับเขาโกรธที่ว่า อะไรนะมีการที่ว่า เจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยเนาะได้ปล่อยเครื่อง นะครับได้ปล่อยนะครับ ได้ใช้เครื่องปล่อยสัญญาณเสียงนะครับ ความถี่ ออกมาขับไล่ประชาชนเขมรนะครับ ที่ชุมนุมกันตามแนวชายแดนนะครับ เมื่อวานนี้คือเขาโกรธมากนะครับ แล้วเขาก็เลยเอาขวานมาด้วยนะครับ มาเพื่อที่จะมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยนะครับ นะ คือเขาน่าจะเอามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยนั่นแหละ ไม่งั้นเขาก็ไม่เอามาหรอกนะครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่เอามาหรอก คือตั้งใจจะมาทำร้ายกันเลยนะครับ คือ เขาปลูกฝังนะครับเขาปลูกฝังให้มาแบบนี้นะพี่ๆคือไม่ต้องไปคิดยากนะ ขนาดแบบเจ้าหน้าที่เขานะครับ ขนาดว่าเจ้าหน้าที่เขาเนาะ ทางทหารนะครับ ทางทหารก็ยังเล่นไม่ซื่อนะครับ ก็ยังเล่นไม่ซื่อนับภาษาอะไรประชาชนเขาก็ต้องเลียนแบบนะครับ เขาก็ต้องทำตาม เพราะว่า ที่เกิดการชุมนุมเกิดการประท้วงขึ้นมาตอนนี้แล้วก็แกนนำนะครับแกนนำที่พาทำแบบนี้ก็คือเป็นทหารเองนะครับ ซึ่ง ทำตัวเป็นประชาชนนะครับปลอมตัวเป็นประชาชนธรรมดานะครับแล้วก็ เป็นแกนนำนะครับเป็นแกนนำให้กับประชาชนเพื่อที่จะไปประท้วงนะครับไปประท้วง เนาะหรือว่าไปรื้อลวดหนามตามแนวชายแดนนั่นแหละนะครับ คือเขาจะไม่หยุดง่ายๆนะเขาจะไม่หยุดง่ายๆนะครับเท่าที่บ่าวลำดูแล้วคือ เขาต้องมีจุดประสงค์อะไรที่มากกว่านี้แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่จบแน่นอนถ้าไม่เอาแบบ จริงจังนะครับ ถ้าจะทำแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ต่อไปนะพี่ๆ นะ ถ้าจะทำแบบนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขมรนะครับเขมรเขาไม่ยอมหยุดนะครับ เขมรเขาไม่ยอมหยุด แค่นี้ นะครับเขา ต้องทำอะไรอีกสักอย่างนะครับเพื่อที่จะ ได้พื้นที่ตรงนั้นกลับมานะครับเขาคิดแบบนั้นเขาไม่คิดว่าตรงนี้เมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่ของใครแล้วก็ อพยพมานะครับหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับสุดท้ายก็เนรคุณ แผ่นดินไทย นะครับคือการที่เนรคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น เนรคุณของ ประเทศไหนก็แล้วแต่หรือว่าเนรคุณใครก็แล้วแต่ การที่เราเนรคุณนะพี่ๆบอกไว้เลยว่ามันทำให้เราไม่เจริญหรอก นะครับแทนที่จะขอบคุณนะครับผมหรือว่าไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่ซุกหัวนอนไม่มีที่อาศัยก็ ขออนุญาตนะครับเขาดีๆเขาก็น่าจะให้นะเพราะว่าผ่านมาเขาก็ยังให้นะครับเพราะว่าประเทศไทยนะ คนไทยเป็นคนใจดีใจดีอยู่แล้วนะครับเกื้อกูลอยู่แล้ว คืออันนี้ที่บ่าวลำพูดมาบ่าวลำไม่ได้อวยอะไรทั้งสิ้น นะครับลองคิดดูนะเพราะว่าผ่านมานะเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับทางเขมรก็ได้อพยพนะครับอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่แหละครับที่ว่ามันเกิดประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับอันนี้คือบ่าวลำก็ฟังข่าวมานะติดตามข่าวมาเหมือนกันนะครับ เนาะ หนีร้อนมาพึ่งเย็นนะครับ แล้วสุดท้ายก็ทางประเทศไทยเนาะก็ได้ให้พื้นที่อยู่อาศัยชั่วคราวนะครับแล้วก็อพยพกันมาแบบเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยแต่พอมาอยู่แล้วนะครับก็ กล่าวหาว่าเป็นที่ของเขมร โอ้โหพี่ๆ ทำกันดงไร่ขนาดนี้นะครับไปหักหลังคนที่เคยช่วยเหลือเราแบบนี้นะพี่ๆบอกเลยว่ามันไม่เจริญแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น <coughs> เรื่องไหนก็แล้วแต่ ถ้าวันหนึ่งเราลำบาก แล้วเราไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แล้วพอวันหนึ่งมานะครับเราไปหักหลังเขานะครับไปใส่ร้ายเขานะครับผม นะ แบบนี้บอกเลยว่ามันไม่เจริญหรอกหรือไม่อ่ะเปรียบเทียบนะ สมมุติว่าวันนี้เราไม่มีเงินนะครับ สมมุติว่าวันนี้เราไม่มีเงิน แล้วเราไปยืมเงินคนอื่นมานะครับ เราได้เงินคนอื่นมาแล้วเนาะ เอาไปใช้จ่ายหมดแล้ว พอวันใดวันหนึ่งมานะครับ มีเงินแต่ไม่คืน แต่พอเขามาทวงมาถามก็โกรธแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันนะพี่ๆ อันนี้ก็เหมือนกัน เปรียบเทียบกับ ตามแนวชายแดนของพี่น้องชาวไทยแล้วก็เขมรตอนนี้นะ ซึ่งบ่าวลำดูแล้วก็โอ้โห แบบเอามาเปรียบเทียบกัน มันก็เหมือนนะ ใช่ มันก็เป๊ะนะ มันไม่ต่างกันเลยนะพี่ๆ กับการเนรคุณคนอ่ะ มันไม่เจริญนะพี่ๆ มันยิ่งทำให้วุ่นวายนะครับ มันยิ่งทำให้ประเทศวุ่นวาย ถ้าเป็นชีวิตส่วนตัวก็ทำให้ชีวิตอ่ะวุ่นวายนะครับ มันไม่มีความสุข มันหาความสงบสุขไม่ได้หรอก นี่แหละครับผม อันนี้บ่าวลำก็ขอฝากถึงเขมรนะครับ อันนี้บ่าวลำก็ขออนุญาตสื่อนะครับ พูดเป็นกลางนะครับ พูดเป็นกลางแบบไหน พูดเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อที่จะให้ทางเขมรได้ฟัง แล้วก็ให้กับทางพี่น้องชาวไทยได้ฟังเนาะ นั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าบ่าวลำจะพูดเป็นภาษาลาวก็กลัวพี่ๆ นะครับผม พี่ๆ ชาวไทยนะครับ พี่ๆ คนไทยบางคนก็แบบฟังไม่ได้ หรือว่าฟังได้แต่แบบไม่ค่อยแบบเท่าไหร่แบบเนี้ยนะครับ บ่าวลำก็ขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยเนาะ ซึ่งบางคำบ่าวลำก็พูดอาจจะไม่ค่อยชัดเจน แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดออกมาที่สื่อออกมาก็คืออยากให้พี่ๆ เข้าใจนะครับ ถ้าบ่าวลำจะพูดเป็นภาษาลาวก็ได้นะครับ แต่ว่ากลัวพี่ๆ แบบฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าบางคำก็อาจจะไม่เข้าใจ บางคำก็อาจจะเข้าใจแบบนี้นะครับผมเนาะ ซึ่งที่บ่าวลำสื่อออกมานะครับผมเนาะ ก็บ่าวลำก็ติดตามข่าวมาโดยตลอดนะครับผม ดูข่าวทุกวันนะครับ ก็ลุ้นอยู่ทุกวันว่าอันนี้มันจะจบแบบไหนนะพี่ๆ อันนี้มันจะจบแบบไหน บ่าวลำก็อยากให้มันจบเร็วๆ นะ เพราะว่าเห็นใจนะครับ เห็นใจพี่ๆ ทหารเนาะ ที่ประจำอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ บางคนก็คิดถึงลูก คิดถึงเมีย คิดถึงครอบครัวนะครับ ได้จากบ้านเกิดไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าระเบิดนะครับ ที่เขมรนะครับผมไปวางไว้นะครับ ไปลักลอบนะครับ กลบไว้อยู่ตรงไหนจุดไหนอีกก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าจะโดนอีกวันไหนนะครับ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไทยนะครับ จงสู้ต่อไปนะครับผมเนาะ ก็ขอขอบคุณนะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเด้อเนาะ ที่ติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวลำก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ